จากกรณีเพจแหม่มโพธิ์ดำออกมาแฉรายการช่องส่องผี ระบุในรายการมีเนื้อหาบิดเบือนประวัติศาสตร์ พร้อมตั้งข้อสังเกตกรณีเปิดรับบริจาคเงินอ้างเพื่อทำบุญ แต่กลับเปิดรับบริจาคในนามบัญชีของพิธีกร ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ สาม กรกฎาคม รายการช่องส่องผี แถลงชี้แจงถึงรายละเอียดทั้งหมดโดยเฉพาะปมเงินบริจาคที่ยังมีข้อสงสัย ซึ่งได้ขนกล่องลังและโชว์สเตทเมนต์บัญชีเงินบริจาค บ๊วย เชษฐวุฒิเปิดใจอย่างมีอารมณ์ว่า หลังมีเพจดังออกมากล่าวหา ทำให้ได้รับผลกระทบอย่างมาก เลยขอชี้แจง เพราะตนตกเป็นจำเลยสังคมว่าลวงโลกจากคอมเมนต์ในเฟซบุ๊ก รวมถึงประเด็นบิดเบือนทางประวัติศาสตร์ ส่วนที่อาจารย์เรนนี่ไม่มาในวันนี้เพราะไปทำบุญที่เชียงใหม่ แต่เป็นการแถลงด่วนทำให้มาไม่ทัน บ๊วยเผยอีกว่าสำหรับประเด็นทำบุญยกช่อฟ้า หนึ่งล้านบาท และใบอนุโมทนาบัตรเป็นชื่อของตัวเองนั้น ตนได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญทางภาษี และทราบว่าเป็นเรื่องปกติที่ใช้ชื่อบุคคลรวมถึงคนดัง ซึ่งเรื่องนี้มีคนบริจาคหนึ่งวัน หนึ่งล้านบาท ผมเป็นตัวซวยหรือจะไปทำบุญถวายเทียนพรรษายังไม่ได้ พระบอกไม่ให้ไป รวมถึงพระจะขอเขียนเช็คเงินสดคืนเงินให้ ตอนนี้หากพระไม่รับเงินทำบุญ ผมจะโอนเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ให้คนที่บริจาค เพราะตอนนี้ผมได้รับผลกระทบจากเพจไม่มีตัวตน บ๊วยได้เผยต่ออีกว่า โดยในวันจันทร์นี้ตนจะไปเซ็นชื่อระบุว่าจะไม่นำใบอนุโมทนาบัตรที่ทำบุญกับวัดหนึ่งล้านไปใช้ลดหย่อนภาษี พร้อมยืนยันส่วนตัวถือศีลห้าตลอดชีวิต ตอนแรกเพื่อนจะทำหนังช่องส่องผี แต่ได้ลองทำรายการผ่าน ยูทูบ จนเป็นรายการช่องส่องผีก่อน รายการนี้คือชีวิตของผมที่นำเสนอบาปบุญคุณโทษ ถ้าฟังจะรู้เรื่องประวัติศาสตร์ แต่ประวัติศาสตร์ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น เพียงแต่นำเสนอในมุมมองของตัวเองแต่อยากขอโทษที่ไปกระทบความรู้สึกหลายคน บ๊วยได้เผยอีกว่าการทำรายการไม่ได้ตั้งใจรวบรวมเงิน แต่บางวัดไม่มีเงินและไม่มีกฐินมาสามปี จึงอยากจะช่วยเหลือวัด แต่ตอนนี้ไม่ต้องแจกซองแล้ว เลยได้ประกาศไปในทางโลกออนไลน์ ขอย้ำ เนื้อหาในรายการทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ในส่วนประเด็นของการขายเครื่องรางของขลังนั้น ขายเพื่อนำเงินมาเป็นรายได้ของรายการ เพราะการผลิตคลิปมีค่าใช้จ่าย ตอนนี้ไม่ต้องห่วงจะลวงโลก เพราะกรมสรรพากรจะตรวจสอบอยู่แล้ว ซึ่งตนก็ทราบ และอยากถามว่าพวกเราผิดอะไรหรือ ถึงทำบุญไม่ได้ หากไม่เชื่อก็ไม่ต้องดู ส่วนเหตุใช้แค่บัญชีเดียว เพราะจะได้เคลียร์ยอดง่ายๆ เนื่องจากไม่ตั้งใจรับบริจาคแต่แรก กลัวสรรพากรเหมือนกัน ลั่นตนไม่ฉลาดเอง ด้านเจมส์สราวุธ พิธีกรรายการช่องส่องผี ระบุว่า ได้อัปโหลด statement บัญชีเงินบริจาคทั้งหมดไว้ใน Google Drive เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ยืนยันว่ากล้องส่องผีใช้งานได้จริง ภาพในกล้องสอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์เรนนี่บอกทุกมุมมอง นักวิทยาศาสตร์อาจมองไม่เหมือนตน ส่วนประเด็นดราม่าถ่ายทำรายการไม่ขออนุญาตนั้น อยากถามว่ายูทูบเบอร์ช่องอื่นก็เคยทำ แล้วยูทูบเบอร์ช่องอื่นขออนุญาตหรือไม่ หลังจากที่คุณบ๊วยแถลงข่าวจบ เพจแหม่มโพธิ์ดำได้ตั้งคำถามสวนทันควัน ซัดปมเก็บเงินกฐินเจ็ดเดือน แหม่มโพธิ์ดำได้ออกมาเปิดเผย หลังจากแถลงข่าวทันที โดยโพสต์ระบุว่า ประเด็นที่กูจับใจความได้และเกิดคำถามจากการแถลงผักบุ้งโหรงเหลงของบ๊วย หนึ่ง ใครเขาทอดกฐินแล้วเอาเงินไว้กับตัวเจ็ดเดือน ปกติทอดจบก็เอาเงินเข้าวัดไปเลย ให้วัดบริหารเพื่อตัดคำครหา ว่าจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการจัดจ้างการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง อย่าอ้างว่าเพราะกองกฐินเป็นชื่อบ๊วยเชษฐวุฒิคนถึงทำ เพราะลูกศิษย์ลูกหาแฟนรายการเขาศรัทธาในวัดเขาถึงบริจาค สะพานบุญนี่ไม่ต้องชื่อบ๊วยก็ได้ แค่โพสต์คนก็เชื่อแล้ว กองกฐินอื่นที่รายการจัดชื่อวัดก็เห็นได้เป็นล้าน สอง ขายเหรียญเพื่อหาทุนทำรายการ ไม่มีคนว่าบ๊วย รายการต้องกินต้องใช้ แต่เหรียญปีศาจกรีก ใส่สรรพคุณอุตริ โฆษณาเกินจริง มีพลังเมตตามหานิยม มันเฟก แถมเอาอสุรกายโหดร้ายนี้ไปสลักหลังหลวงปู่ ลบหลู่พุทธแท้ที่ไหนเขาทำกัน สาม เรนนี่ไปไหน มันคือส่วนสำคัญที่คนติดตามรายการ ไม่ใช่บ๊วยเชษฐวุฒิ ทำไมไม่เคยให้เจ้าตัวมาออกรายการสด กลัวโป๊ะแตก เพราะพูดสดไม่เหมือนพูดกับหมาถูกไหม สี่ เข้าไปดู คิว อาร์ Code แล้วเจอ statement ไม่กี่แผ่น มันไม่สามารถสรุปได้เลย บัญชีโปร่งใส ห้า ยอดพระเจ้าตากสิ้นสุดไปตั้งแต่เดือนธันวาปีก่อน ทำไมไม่ปิดบัญชีโอนให้วัด กลับเปิดลากยาวมาถึงตอนนี้ และอ้างว่ายอดหลังวันนั้นถือเป็นการบริจาคเข้ากองทุนรวมได้หรือ หก ถ้าไม่เบรกหน้าหงายไปหลายวันก่อน จะโอนยอดมารวมกันไหม แล้วเงินที่ชาวบ้านชาวช่องเอาให้เป็นเงินสด วันหนึ่งหลายหมื่น อยู่บัญชีไหน สรุปตั้งแต่เปิดกองบุญมา มีกี่บัญชี คือเยอะจนงง มั่วไปหมด เจ็ด ขอชมเจมส์ที่สัญญาจะปรับปรุงและกลั่นกรองข้อมูลให้มีความรับผิดชอบกับสังคมมากกว่านี้ เพราะรายการมีแฟนคลับเยอะ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ก็ต้องระมัดระวังในการนำเสนอ ส่วนบ๊วยให้ลบสิบไม่หัก มีแต่ใส่อารมณ์ อ้างความเป็นคนดีพร่ำเพรื่อ ไม่ตอบคำถามที่สังคมสงสัยสักนิด เสียเวลาฟังชิบหาย อาจารย์เรนนี่ช่องส่องผีเคลื่อนไหว หลังโดนแหม่มโพธิ์ดำเปิดวอ ลั่นทำดีให้ผีอาย จิตใจเต็มไปด้วยสุข และมีสะท้อนเรื่องกรรมและผลแห่งกรรม สำหรับความคืบหน้าเพจของอาจารย์เรนนี่ช่องส่องผี โพสต์ชี้แจงว่าขออนุญาตนำบทความดีๆ ตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นสะพานบุญให้ทุกท่านได้ร่วมส่งต่อบุญความดี เพื่อเป็นธรรมทานร่วมกันนะคะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนเสมอ ให้เจริญเมตตาด้วยธรรมในใจอยู่เสมอ ให้มีความรู้สึกที่ดีต่อคนทุกๆคน มองเขาเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนพี่ เป็นเหมือนน้อง เป็นคนที่เรารักที่เราชอบ ถึงแม้จะไม่รู้จักเขา เขาจะพูดไม่ดีกับเราก็ขอให้มองเขาแบบนั้น เพราะเมื่อมองเขาแบบนั้นแล้ว เราจะไม่มีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาท สร้างกรรมต่อกัน บุคคลมีสี่จำพวกคือ อุคติตัญญู วิปจิตัญญู เนยยะ ปทะปรมะ ก็เปรียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่านั่นแล ในบุคคลสี่จำพวกนั้น บุคคลที่ตรัสรู้ธรรมพร้อมเวลาที่ท่านยกขึ้นแสดง ชื่อ อุคติตัญญู บุคคลที่ตรัสรู้ธรรมเมื่อท่านแจกความแห่งคำย่อ ชื่อ วิปจิตัญญู บุคคลที่ตรัสรู้ธรรมโดยลำดับความภาคเพียรท่องจำ ด้วยการไต่ถาม ด้วยทำไว้ในใจโดยแยบคาย ด้วยคบหาสมาคมกับกัลยาณมิตร ชื่อว่าเนยยะ บุคคลที่ไม่ตรัสรู้ธรรมได้ในชาตินั้นๆ แม้เรียนมาก ทรงความรู้มาก สอนเขามาก ชื่อว่าปทะปรมะ ดังนั้นหลักสี่ประการที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสว่าเป็นผลแห่งวิบากของตน หนึ่ง ทำกรรมเอาไว้อย่างไร ก็จะต้องได้รับผลกรรมเช่นนั้น ไม่ชาติภพนี้ก็ชาติภพหน้า สอง ปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิด และมีซึ่งปัญญาได้ สาม ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติ หนทางเดียวเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความจริง สี่ คนที่คิดไม่ดีกับเราจะไม่ปรารถนาเข้าใจ เราจึงไม่สามารถบอกเขาได้ ฝนแม้จะตกทั่วฟ้าก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไร้ราก พระธรรมคำสอนนั้นกว้างใหญ่ไพศาลก็ยากที่จะโปรดคนไร้ธรรมในใจ ดังนั้นแล เจตนาเรนเพียงต้องการนำบทความดีๆมาเผยแพร่เป็นธรรมทาน เพื่อหลายท่านได้อ่านให้จิตใจเต็มไปด้วยสุข และมีสะท้อนเรื่องกรรมและผลแห่งกรรมที่เกิดจากกรรมเท่านั้นนะคะ หากเรนเกิดทำผิดพลาดประการใด หรืออาจทำให้เกิดการขุ่นเคืองหมองใจอย่างไร เรนต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ นี่คือคำชี้แจงจากรายการช่องส่องผีค่ะ